เย
ฮัลโหล สวัส้ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mama Honda ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการสอนเด็กๆดำน้ำนี่คราวที่แล้วเราลงคลิปไปว่าเด็กๆดำน้ำได้คนแบบว่าสงสัย <gasps> สอนเด็กได้ไงตัวจิ๋วแค่นี้เองอ่าไหนอ่ะคุณครูนี่นะคะ
อืม
คุณครูครูต่ายแล้วก็ครูพงษ์นะคะ
สวัสดีครับ
ที่สอนน้
ดีค่ะ
อ่าฮะ
องๆ ไหนบอกเล่าเทคนิคให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
เอาเทคนิคนะครับเกี่ยวกับเรื่องการฝึกดำน้ำในเด็กครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นธรรมชาติของเด็กเลยครับสำหรับการที่เขาสามารถที่จะกั้นหายใจใต้น้ำได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาได้รับติดตัวมาจากในท้องแม่คือการกั้นหายใจเวลาเขาอยู่ในท้องแม่เป็นน้ำใช่ไหมครับเขาจะกั้นหายใจเป็นแต่เมื่อเวลาผ่านไปตั้งแต่หกเดือนจนถึงหนึ่งปีเด็กๆจะเลยค่อยๆลดหายลืมไปจะกลายเป็นว่าอ้าปากเวลาลงน้ำแทนแต่ก่อนหน้านั้นแรกเกิดจนถึงหกเดือนรับประกันว่าเด็กๆสามารถที่จะปิดปากทันทีขณะที่เขาดำน้ำลงไปครับเป็น reflex ครับจะเรียกว่าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์คือ reflex หรือปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติครับ
อ
อ่าคล้ายๆกับืที่เราแบบเอานิ้วไปจิ้มเข็มเราสะดุ้งมือเหมือนกันถ้าเด็กดำน้ำปุ๊บเขาปิดปากทันทีเลย
ม
แต่บางทีเราเข้าใจว่าผู้ใหญ่ต้องมีความเป็นห่วงอยู่แล้วว่าเราก็คงไม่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 มาถึงว่าพอเข้าใจว่าเด็กปิดปากแล้วก็เอาเด็กลงน้ำเลยอาจจะค่อยๆสำรวจน้องๆเด็กๆก่อนด้วยการพาเข้าห้องน้ำอ่ะหยดน้ำใส่หน้าสังเกตที่น้ำผ่านหน้าเขาปิดปากไหม
อืม อืม
อ่ะค่อยๆลาดบัวรดน้ำเล็กๆลาดไปปิดปากไหมราดน้ำเพิ่มขึ้นไปปิดปากไหมให้รู้สึกมั่นใจให้เราสะดวกใจก่อนค่อยเริ่มพาลงสระก็ได้ครับ
ใช่ค่ะคือพี่พงษ์ให้เทคนิคอันนี้มาดังนั้นตอนอาบน้ำเนี่ย
ครับ
เวลาเขาน่าอาบน้ำก็จะเอาฝักบัวค่ะแบบ
อืม
one two three เขาก็จะ อย่างนี้นิดนึงปิดตา
อย่า
เสร็จปุ๊บเราก็ฝึกเขาเวลาอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ปึ๊บลาดไปลาดมา พอมาเข้าคลาสเรียนครูพงษ์เขาก็มีแบบเหมือนกระถางที่มีรู
อ่า
ตอนแรกก็แบบชุดเล็กก่อน
ชุดเล็ก
เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆชุดใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ
อ่า จากการโรยเป็นน้ำเป็นหยดๆแล้วค่อยเทมาเป็นทั้งถัง
เทเป็นแบบ ทั้งถังแล้วเขาก็ยังโอเค
อะไรอย่างเงี้ยครับค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ให้เขาเนี่ยนับหนึ่งสองสามเนอะแล้วก็ย่อก่อน
อ่า อืม
ตอนแรกคือย่อแบบรึบนิดเดียวเองแล้วหลังจากย่อเนี่ยก็ครึบสไลด์เลยค่ะ
อ่า อืม อ่า
แต่มีอันนึงที่ Honda เรียนรู้แล้วก็สำคัญมากๆคือสระเนี่ยน้ำอ่ะควรเป็นน้ำเกลือ
อ่า น้ำเกลือระบบเกลือ
ใช่ไหมคะน้ำเกลือจะดีที่สุดแต่ถ้าไม่ใช่น้ำเกลือเป็นน้ำคลอรีนก็ต้องให้มั่นใจว่าค่าของคลอรีนแล้วก็ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันอยู่ในเอ่อ
อืม เป็นกรดด่าง พี เอช
range ที่ถูกต้อง
ดำน้ำดูถ้ารู้สึกแสบตาก็คือแปลว่ายังไม่โอเคถ้าเรารู้สึกลืมตาแล้วเหมือนเป็นน้ำที่เราอาบเลยอ่ะแปลว่าสัตว์นั้นโอเคครับผ่าน
แล้วก็มันเป็นปกติค่ะที่เด็กๆจะร้องไห้ ครั้งแรกที่พาเด็กๆดำน้ำเนี่ยเขาก็จะร้องไห้นิดนึงตกใจเกิดอะไรขึ้น
อืม อ่านั่นคือ
แต่ว่าครูพงษ์ยืนยันว่าเขาแค่ร้องไห้เพราะมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ ไม่ใช่ว่าเขาแบบว่ากลืนน้ำหรือเป็นอะไรลงไป คือเขาแค่ตกใจว่าแบบ
อืม
ทำอะไร แต่พอเรียนไปสักพักหนึ่งสองสามครั้งเองเนาะเขาก็เริ่มเริ่มทำได้แล้วค่ะ
ครับ
เพราะเราก็เริ่มเรียนกันค่อนข้างตั้งแต่ยังค่อนข้างเด็ก เขาก็เลยยังมีสัญชาตญาณอย่างที่ครูพงษ์บอกอยู่
อืม เข้าใจ
ไหวไหมเล่านี่วันนี้มี Baby Shark ตัวน้อย
อ่า
ดูเหมือน Baby Shark จะทนไม่ไหวและอยากลงน้ำแล้วคร
อ่ะไป
ับ
อ่า
Baby Shark ลงน้ำครับ
อืม
นี่เริ่มด้วยให้คุ้นชินกับคุณครูคุ้นชินกับน้ำก่อน warm ก่อนครับเดินไปเดินมา
ให้ความรู้สึกก่อน การขยับขาของเขาแบบนี้ครับคือ reflex ของเขาอ่า reflex ของเขาเกิดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ครับผม เริ่มให้เขาสัมผัสก่อนให้เขาทำความรู้จักก่อนอ่ายังไม่ถึงขนาดว่าให้เขาเกาะเองนะครับอ่าเราอุ้มเหมือนเดิมแต่ว่าให้เขาเริ่มจับเริ่มทำความคุ้นชินว่าสิ่งนี้ลอยได้
อ๋อ อ่า
อ่าแล้วมันก็โยกเยกได้ด้วย อ่า
อ่า
ประคองวิธีประคองประคองที่อกเหมือนเดิมครับแล้วให้มือเขาจับ อ่ามือจับที่อกอื
ตึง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 
มแบบนี้ขยับมา
เย้มาว่า
เดี๋ยวพอมือเขาแข็งมากขึ้นเขากอดได้เก่งมากขึ้นเราค่อยๆจับไปที่ลำตัวหรือต่อไปไปที่ขาได้อ่าตอนนี้เพื่อความปลอดภัย safe safe ก่อนจับที่แขนกับที่อกอ่า
อ๋อ อ่า
ให้เขารับรู้
อาจับจับ จับหน่อยอาจับจับ
ฟื
เออเก่งมากครับ
เก่งมากครับ
นึก
โอ้โห Baby Shark เก่งจังเลยเกาะทุบ โอ้โห โอ้โห เกาะทุบเกาะทุบเก่งมากเก่งมาก โอ้เตะขาเตะขาเก่งมากเก่งมาก
โอ้โห
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ไปตามกันได้นะคะที่ Mama Honda บน Facebook YouTube แล้วก็ Instagram เลยค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ